ผู้คุมนรก ผู้ทำหน้าที่ในนรก ล้วนเป็นพระโสดาบันทั้งนั้น ต้องมีคุณธรรมความเที่ยงตรง ความยุติธรรมเท่านั้น จะหาผู้ไร้ความยุติธรรมไปทำหน้าที่นี้ไม่ได้เลย กฎนรก กฎแห่งกรรมเที่ยงตรง ผิดกับกฎหมายโลก ที่มีการลบล้าง ยุบใหม่ ยัดใต้โต๊ะ ไร้ความยุติธรรม ล้างความผิด ใส่ความผิดให้ผู้อื่น มีแต่ในโลกมนุษย์ แต่ในนรกไม่มี ผู้ปกครอง ผู้คุมนรกนี้ จึงมีแต่ผู้มีธรรมมาทำหน้าที่ ผู้มีธรรมต้องเที่ยงตรง ตัดสินพิพากษาอย่างตรงไปตรงมา ธรรมชนะความชั่ว ต้องเป็นผู้มีธรรมจึงจะเอาชนะพวกอธรรมได้ ผู้ที่ทำบาป เมื่อถึงคราวหมดอายุไข จิตมีแต่อกุศลกรรม จะเกิดอุคหนิมิตกรรมชั่ว ปรากฏก่อนจะหมดลม จะเห็นภาพแห่งกรรมชั่ว บางคนดิ้นทุรนทุราย เหมือนพวกฆ่าสัตว์มากๆ เมื่อดับจิตลง จะมียมทูตสี่คนมารับ เพียงคิดจะหนี หากเขาเพียงแตะแขน เราจะหมดแรงทันที นี่แค่แตะนะ ถ้าเตะถีบนี่ไม่เหลือ แค่แตะก็หมดโอกาสที่จะดิ้นให้หลุดรอด นี่แหละ พลังธรรมะย่อมชนะอธรรม แรงแห่งความดีเหนือความชั่ว เมื่อไปถึงหน้าสถานที่ตัดสิน พญายมราชจะไต่สวนพิพากษา เราไม่สามารถปิดบังโกหกอะไรได้เลย กรรมที่ทำมันจะขึ้นเป็นภาพมายาขนาดใหญ่ กรรมดีกรรมชั่วที่เราทั้งหลายได้กระทำกันในโลกมนุษย์ พญายมราชไม่ได้เป็นผู้จด แต่เรานั่นแหละ เป็นผู้บันทึกจดกันเอง ในแต่ละวัน มันจะไปปรากฏในบัญชีเขาโดยอัตโนมัติ บัญชีเล่มนี้ บันทึกกรรมสรรพสัตว์ มนุษย์ เทวดา พรหม สัตว์ ทั่วทั้งไตรภพ เล่มเดียวนี้เอง ส่วนพวกที่สร้างกุศลความดีไว้มากๆ เมื่อถึงคราวจะหมดอายุไข จะเกิดอุคหนิมิตกรรมดีมาปรากฏ บางคนได้ยินเสียงพระพุทธเจ้าเทศก้องกังวาน หรือมีนิมิตแห่งบุญที่ทำ จะมาปรากฏให้สิ้นใจด้วยความสงบ ไม่มีทุรนทุราย คนมีบุญมาก เหล่าเทพเทวดา จะนำราชรถฉัตรมณฑลมารับในทันที ใครจะเชื่อหรือไม่นั้นสุดแต่ ไม่ได้หลอกให้กลัว คนเราจะไปที่ไหน นรกหรือสวรรค์ ก็ตัดสินกันตรงวาระสุดท้ายนี้แหละ เหมือนเวลาแห่งการตัดสิน ทำกรรมชั่วมาก เมื่อถึงเวลาต้องเสวยกรรมอยู่ในอบายภูมิ มีแต่ทุกข์ร้อนทรมาน น้ำร้อนโดนแขนเรายังพองไปเสียหลายวัน คิดกันดูว่าน้ำในกระทะทองแดง มันจะร้อนแรงขนาดไหน ร้อนจนตาย ตายแล้วเกิด ตายแล้วเกิด อยู่ในนรก เขาก็จับโยนลงไปแบบนั้น ซ้ำๆซักๆ กว่าจะพ้นกรรม น่าเวทนามาก สัตว์นรกนี่นะ ไม่อยากไปนรก ให้เลิกทำกรรมชั่ว เกรงกลัวต่อบาป เลิกเดี๋ยวนี้เลย พระธรรมเทศนา หลวงปู่บุญส่ง ฐิตสาโร วัดสันติวนาราม จังหวัดจันทบุรี